ตอนแรกตรงนี้เส้นตรงนี้ปวดเลย เส้นยาวนี่เลยแล้วก็ตรงนี้ก็ปวดแล้วก็ปวด ด้วยปวด เหมือนอะไรเปลี่ยนเป็นทำตามใช่ไหมคะ อ๋อหนูว่า ยังไม่สามเดือนเลยนะ
อันนี้ถ่าย
วันนี้พาครูพิมพ์มารักษาอาการ
อ่ะ
พิมพ์เป็นอะไรมานะ
ไหล่ติดค่ะอ่า มาแรกแรกปวดปวด
อะไร
ปวดไหล่ติดนั่นน่ะเนาะใช่ใช่
อ่ะใช่ค่ะเอ็นข้อไหล่อักเสบค่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่ะยกยกได้ขนาดไหนนะคะ
ประมาณเนี้ยค่ะถ้ายกถ้ายกแบบไม่ต้องช่วยอะนะคะ
นี่ปวด ปวด อ่ะปวดไหมคะ
ปวดค่ะ
อ่ะโอเคแล้วหนูจะฝังเข็มที่ขานะคะแล้วเดี๋ยวอ่ะบอกให้ยกก็คือยกนะคะ เติมไหมคะเจ็บนิดนึง
ตื้อค่ะ
อ่ะยกเลยค่ะ เอาขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ยกดูค่ะ เป็นไงคะยกได้เยอะกว่าเดิมไหมคะ
อ่าโอเค ยกไปเยอะกว่าเดิมแล้วก็ไม่ปวด
เยอะกว่าเดิมอ่ะ นี่ไงคะปวดไหมคะ
ออกเบาๆ ตื้อที่ขา
อ่ะใช่ค่ะตื้นที่ขาเอาลงแล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ เป็นไงคะยกได้เยอะกว่าเดิมเลย
ใช่ใช่
โดยที่ไม่ได้ใช้แขนช่วย
ค่ะค่ะโอเค
อ่ะ เอาลงขึ้นแล้วก็เอาใหม่ค่ะลองยกขึ้นใหม่ เป็นไงคะอาการปวดเป็นไงคะ
อ่าดีขึ้นดีขึ้น
เอาลงแล้วก็ขึ้นใหม่ดูค่ะ เป็นไงคะ
อืม
อ่ะลองพายหลังดูนะคะเดี๋ยวเอาลงแล้วก็ลองค่อยๆพายหลังดู เป็นไงคะ
อ่ะดีขึ้นค่ะ
มันได้เยอะกว่าเดิมไหมคะ
เยอะกว่าเดิม <laughs> ชัดชัดใช่
อ๋อช็อตนิดนึงค่ะช็อตนิดนึง อ่ะค่ะ
ชัดที่ขาเลย
อ่ะ แล้วเอาออกมาไว้ข้างๆค่ะแล้วก็ลองยกขึ้น
อ่าติดได้แค่นี้
อ่ะนิดนึงเดี๋ยวเอามาด้านหน้าค่ะด้านหน้าแล้วก็ลองยกขึ้น เป็นไงคะ
อ่าโอเค
แล้วมันปวดไหมคะ
อ๋อไม่ปวดแล้วเบาเบา
อ่ะ เบาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเบา
นิดนึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆหนูขอปัดนิดนึงไอ้ตรงนี้จะเจ็บจะตื้อหน่อยจะตื้อนิดนึงอ่าแล้วก็ขึ้นนะคะ นิดนึงนะคะอ่าเดี๋ยวหนูเอานี้ออกอ่าเดี๋ยวคุณครูพิมพ์ลองยกขึ้นเลยค่ะ เป็นไงคะได้เยอะกว่าเดิม
ได้เยอะกว่าเดิมมากเลย
อ่ะ นะคะ
โดยไม่ต้องใช้แขนข้างนี้ช่วยปกติต้องต้องใช้
ใช่แต่ถ้าเกิดเพิ่งเป็นแล้วรีบอ่ะถ้าเกิดมันดึงเอ่อยกไม่ค่อยสุดก็ใช้อีกแขนหนึ่งช่วยยก แต่ก็คือได้เยอะกว่าเดิมนะคะ
ใช่
แล้วปกติด้านหลังจะพายได้ไหมอะคะอย่างนี้ได้ไหมอะคะ
ไม่ไม่ค่อยได้
แล้วนี้ได้ไหมอะคะ
เพราะว่าติดด้านหน้าตรงนี้เจ็บ
อ่ะโอเคแล้วหนูจะ ฝังคาย ตรงด้านหน้านิดนึง เติมไหมคะ
โอเคค่ะตื่น เหมือนช็อต
อ่าใช่ค่ะถ้าช็อตมันจะดีค่ะ เติมไหมคะ
ค่ะตื่น
อ่ะคุณครูพิมพ์ลองเอาไพ่หลังดูค่ะ ลองไพ่หลังดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะที่ว่าอย่างนี้ มันรู้สึกติดตรง
ติดเสื้อหมายถึงว่าเสื้อมันตึง
อ๋อเซมันแต่ที่ว่าการปวดมันมันเป็นไงคะ
เบา
เบาขึ้น
ดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองยกใหม่ค่ะเราจะค่อยๆปรับ อ่ะ ยกได้เยอะกว่าเดิมเกือบสุด อ่ะเดี๋ยวแต่พอ
พะวงพะวงแขนเสื้อ
อ๋อ ได้เดี๋ยวหนูจะฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าไว้ให้มันจะได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณเอ็นเนี่ยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูฝัง แม่ค่ะเอาขึ้นต้องเอาขึ้นอันนี้นอนสบายคะอ๋อ
เนี่ยโยกตรงนี้นิดนึง
ต้องปล่อยพอเอาขึ้นอย่างนี้มันจะอันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวนะคะ
นอนตะแคงก็ได้ค่ะ
ตอนตอนครูอ่ะถ้าถ้าครูนอนอ่ะครูต้องจับอย่างนี้เพราะว่ามัน
อ๋อนอนตะแคงขอโทษนะคะ
อ๋อนอนตะแคงได้
ใช่ค่ะนอนตะแคงเลยค่ะ
ตะแคงไม่ให้มันโดน
อ่ะอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าอ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะกระตุ้นอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูกระตุ้นไฟฟ้าด้วย มันจะ เติมไหมคะ
โอเค
ช็อตใช่ไหมคะนิดนึง พอได้ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวจะเบา เติมไหมคะ
ค่ะตี
หนูฝังไล่ลงเส้นด้านหน้ามีไหมอะคะ
ตีค่ะ
เจ็บนิดนึงค่ะเติมไหมคะ
ตีค่ะ
ตรงนี้นะคะอุ๊ยโทษค่ะ เติมไหมคะ
ตีค่ะ
มันมาถึงที่ปลายข้อศอกไหมอะคะเติมไหมคะ
อ่าค่ะถึง
เวลาปวดนะคะ
ใช่
ไล่นะคะเติมไหมคะ
ตีค่ะ
ไม่ไหวบอกนะคะ
ตี
เติมไหมคะ ปกติจะถึงตรงนี้เลยนะคะอ๋อ
ค่ะใช่
ค่ะเติมไหมคะ
ตีค่ะ
หนูกระตุ้นไฟฟ้าให้
มันแล่นมาถึงข้อข้อมือเลยนะคะหมายถึงว่า
อ๋อได้ค่ะเวลาปวดเติมไหมคะ
เวลาปวดใช่ ตีค่ะ
เอาตรงหัวไหล่นิดนึง แล้วเดี๋ยวกระตุ้นตรง เติมไหมคะ
ตีค่ะ
โอเคค่ะ ได้อยู่ไหมคะนอน <laughs> หนูเอาบริเวณที่บอกว่ารู้สึก ถ้ามันกระตุกไม่ต้องตกใจนะคะ ให้มันกระตุกได้เลยมันจะเหมือนปลาตอดตรงนี้ตรงนี้นะคะ เส้นสีขาว รู้สึกยังคะถ้าเจ็บบอกค่ะ
โอเค
มันจะเหมือนการนวดค่ะแรงเกินไหมอะคะ
อืมแรง
พอดีไหมคะแค่ไม่เจ็บก็พอค่ะ เจ็บไหมคะ
เอาลงเอาลงเจ็บนิดหน่อยค่ะ
เนี่ยคะ
โอเค
ไม่เจ็บนะคะ
ค่ะ
ต่อไปตรงนี้ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะ
พอดีไหมคะ อ่าเรียบร้อยยี่สิบนาทีนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากฝังเข็มครอบแก้วแล้วนะคะอ่าอย่าเพิ่งทานของเย็นกับอาบน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดทำกลับไปขั้นเนื้อขั้นตัวมันจะเป็นไข้ให้กินพาราหนึ่งเม็ดอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าคนไข้ไม่เคยฝังเข็มครอบแก้วมาก่อนอ่ะ หลังจากที่ว่าถ้า คนไข้เพิ่งเป็นนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะทำครั้งเดียวก็หายค่ะการรักษาแต่ถ้าสมมติว่าเป็นมากกว่าสองเดือนแพทย์แผนจีนมองว่าเรื้อรังอะค่ะอย่างน้อยควรมาทำอ่ะอาทิตย์ละสองครั้งค่ะถ้าไม่มีเวลาจริงก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ นะคะ
ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะ